ยืดดยเดีดทุกลำบากเป็นผื่แรกคุี่น้อยขาโบอททุกลำบากอ่ะผิ่บวดถ้าเดินอีก,กันแล้วเราชิเกียมขึ้นโดยเมื่อแรกคุณน้องสบายดีสบายดียดหน่อยองลองเนดะ้เรา่าสบายดีเจ่บ้า,าทุกคนบัวไทยลว้วเราก็่างประเทศน,น,น้ำ คนลาวคนไทยไปอยู่ต่างประเทศน้ำเด้อพี่น้องอ่ามันนี่หนาวแหง้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนฝนตกเลยนึงอ่ะฝ่าบดแต่เมื่อวานตอนเสาร์แล้วอ่ามันนี่กับแดดบ่ออกคือกันมันนี่เวลาเก่าโมงแล้วเงียวเงียวเงียวเงี้ยวเงี้่ป่า อ่าเมื่อน <fucking> ีเก่าโมงแล้วเนาะพราะว่าอยู่บ้านเะคุณหน่อยมาสอนนี่น่ะเงเงาเงาเงาอยู่บ้านคุณหน่อยมาสอนนี่เขาเจ้ามีงานโดองเนาเราก็มาจัดอยู่เ้าพักผมเแม่มาจัดอยู่ห้องเียนค่ะแล้วก็เลยเขาบ่กเขาห้องเยนเขาเจ้าชาวบ้านเขาเจ้าบ่อยพักใครเนาะเพราะเขาเจ้าเออเอาตัวเอาตังอยู่ห้องเียนนี่กินยุทธนาหองเยนนี่แหละเขาเลยพัก คนหน่อยมาซักเครื่องมานอนอยู่หอพักเด้ออ่าวันจัน์ละมันนี่วันพุธแล้วพี่นอ่เกามาซักเครื่องเนาะเฮ้ยลูกชายผมมีเครื่องดูงแล้วสามมือมันน,นี่ก็มาตักน้ำผอมเอาตุ้หน่อยมานี่เปียโถงมาน,นี่เดี๋ยวสิพาไปส้มบรรยากาศอยู่นำหวยเนาะคุณหน่อยเมื่อไหร่ไปหวยไต่ได้หวยไตย่ในนำไงแต่ว่า มาหอยนี่น,น่วยอหอยนำหวยนี่มันโมกว่าแต่ว่านำเลนน้อยซำนินนน่วมือนี่แหละแต่ว่ายุนี่นำสะอาดได้เพราะว่ามันอกจากอันนะั้นนะอกจากดินอันนะเรามันสะอาดดี้าเข้าไปอาบยุติในฮะนำ้ำนหญาอยุ่แต่ว่ามันเพื่อนเนาะเขาเจเ้าเฮ็ดน้องปลาเดชัยยเทิงเรามานำนำมันนองเนี่ยสองสามนองคนล้วก็เขาเจเ้าเฮ็ดสนอ้อยเดชเนาะมีสารเคมีหลายเดชุณหน้อยไปอาบ สีหาเธอก็มาแม็นขั้นตัวเป็นต่มเนี่ยล้วก็เป็นวัดเป็นไอเป็นชิมุโยยในลูกชายก็คือการเนาะไปยูฮันก็อันนั้นเป็นวัดเป็นไอในเทอแล้วนี่ก็อันปอดอักเสบก็ไปกวดโยมโมุยากินก็ดนี่ดีแล้วดน,นี้ก็ชิมุโยคือเก่าแ้นเกหนอยเนาะคุวบาแเละชิฟุ้นหลายในโยมเล่านะโอ้ยอต่ไร่เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศโย,ยน้ำหอยเด้อพี่น้องเนี่ยพาลูกชายมาเจียเอา โอ้เรเรเรเปลื่นเทว่าเฮ็ดฝนเนาะนั่นหูแท้นี่เอาอันอันนี้เขาเจ้าสานเนาะใส่ใส่สบูสาสบู่บนี่ดูอันนี้ไปนี่ถ้าไปอาดยตไตมันจะได้ไปทางไต้ กีรดล,โล,ลงไปมันเนงคือโดยกีรดจักมากกันนี่เส้นทางอันบนไปอาบน,น้ำมันทางไกลคนนะ่ะเลี้ยไปพู่งหลอก็โค้งไปพุ่ททางพุห่หหลบจังไดอันนี้เมนไทยเขาเจ้าเฮดไทยแต่ปีแล้ว หนาวหนาวบานอยู่เทองคนเลยพี่้องพี่รถขึ้นไปริงหอดเองเฮ้ยก็ทนเบิ่อเด้อคุณหน่อยถ่ายคลิปมีลูกนี่มีลูกหน่อยนี่จีนันนันหน่อยนึงยินเสียงบักลาน่อยกูเก้าวกูเก้ามันยังปากบ่ได้เธอเนาะภาษาของเด็กหน่อยเขาห้าปาก นี่ลงดยไปในด้วยด้วยได้นี่นะวุ้ยอันนี้มันตูบเทงไฮตูบไฮนี่ก็จะเอาอันไม่ซอสไม่เฮียนมาซับๆแล้วก็ฟ้าก็เฮ็ดเป็นนั่น,นั้นเนาะหลงังคาหื่นหลงังคา อันเทียงคาีิวยู่ในบางคนเขาเจ้ากับเม้นมาแล้วเขาเมตนมาว่าคลิปใดก็มีแต่อันเซ็นคิมุะ กะเมนมันยุ nh nh ư. Ư ่นเหบรรยากาศบ่ไดคืออยู่บ้านพี่น้องเด้ไม่คิดโฟนหลายบางเถ้อเขาก็อึดอัดจนสินะหายใจเฮงออกมาดังตันบ่สิน่ะเถ้อก็นาวเย็นสองสามนีงก็อสิแดดบ่ออกแหละไปไวบ่ไดนะพี่น้องยยานลุม ไปค่อยๆนี่ทะเล้านันมันมีดอกไม้ต้นไม้อันนี้นะเดี๋ยวนี้มันหล่นหมดแล้วว้าวนี่มาหอดีนี่ก็ได้ยินเสียงน้ำแล้วช้ำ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  Nhi nhơ, nhi nhơ nè. Pa, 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 pa. pa, pa, pa. Nè, pa, pa, mang lên kìa. Đuôn đâu. Wow, yeah, that's a lot. เกี่ยวขอให้แล้วแล้วก็พูกพักไน่นี่มันเย็นดีเลยพักก็เลยเป็นไดนี่กระตายเห็นว่าเราพักก่อนยังมีแต่พักกะลาำปีเนี่พกกนนนยพักกะลาำปีเทิมพุ่นเงี้อเงเป็นบ่งามงาไปพักกะลาำปีบ่ ลมนี่ก็ฮอดแล้วนำหวยนะคุณหน่อยมาสามเธอแล้วนำหวยตัวน,นี้นะมาเธอที่สามล้วยนี่ฮอดแล้ว 唔使个，哎，磕磕磕磕。 นม่เด no? nah. no? ็กๆกับมะฮอแล้วพี่น้องจักเครื่องแดนเนาะจับคูมาเพราะหนมันยุกไกลแดนเนาะเราขับรถเอานะใช้ทุงยางมากเลยพี่น้องซักแล้วก็ใช้ทุงยางก็ถ่งเมื่อซักน้ำก่อนโอ้ดี๋ยวนี่น้ำใหนอยู่ ้ำมีตักไปแต่งกินแต่งกินแดแล้วก็อันน้่นให้ลูกหอมอันน้่นเดิมกินฮันฮันนี่น้่นเดิมต้งหาอันนั้นข้าเจ้าเอามาขายเลยมาขายก็ซื้อซื้อน้ำเขาตุกต๊กเงี้ยอีกหนึง 10, ่งสิบพันทุกท่นจะคืออยงเมี้ยจั๊กบาท สี่บาทหาบาทไต่ยาส้มบัญยากาศเยเนๆนแบบธรรมชาติเบบนีีกัไหมถ้าเทียวยายาเด้อคือหมอ อยู่มเออมืองลองเข็ดผู้ดอยเมืองลองแข่งหลวงน้ำท่าภาคเหนือของประเทศลาวออพ,าาพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนนะแต่ก่อนผู้น้อยก็อยู่น้ำท่าคือการนะพี่น้องอยู่บ้านน้ำดีน้ำตกตาลน้ำดีดเด้แม่เป็นคนยังหันพ่อเป็นคนเมืองล่องเราพ่อไปเป็นเคยยังหัน ล้วก็ได Sa ้คู่หน่อยกับไอเราต้นนั่นคู่หน่อยอายุเปีนี่แหละพ่อแม่กับายมัอยู่มองลงเดว้าาไป้าปีเจอปีตัวนี้คู่หน่อยกับเ้าปีเนาะเดนก็พยายามแันเกิดอยู่แต่ว่ามันระยะทางกับไจเดมันทางป่ดีเนาะพยายามคุณหน่อยก็มี นี่รูปเดลไปไปรไปปประเทแล้วดนด้เ่ยเป็นไปเฮียนอยู่สามคู่กันไปยุหันเลย คือไข่ยากแ่ย hmm. นั่คือไข่ปลาได้กจะักะรตอนนี้ไข่ปได้ดิ सबूत चाहिए। ซักเครื่องเป็นดีกับพวกใครสะอาดเลยนาะพทีเน้อแต่ว่าเออถ้าไม่ยินดีกับบุพีน้ำประจําเป็นเนาะซักไปยามื่อือนกอดตางมื่อือนก็ซักอีเฮือนเอาบุมีซามบุมีคู่เด้๋ยวเขาก็ซักเบ็ดตามธรรมชาติเลยเมื่อหลังมีไข่ออกก็พอแล้วพีเน้อ บบนี้ก็ตอนลงมาในสบายอยู่พี่น้องตอนขึ้นไปอันโอ้ขึ้นดอยเป็นน้ำหนักเลยบัตัดน้ำกับ่มีน้ำใสเลยอืมอืมอึ้ยเฮ้ยเอาแห้งเสียแม่เนาะเอ้ยเอ้ยอู้ยเอ้ยว้ยยว้ย mai day, neng mai day, up, up, mai na, fuck, fuck si, lagi kembang jadi dulu lah. เอาเบิ้งคือนมาบ,บ่ดอยได้เวลาถ่ายคลิปนะได้ความันดอยได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อยพี่น้องอะนึกไส้ก็่าสิบสองโลแล้วหนำนี่อีกเศร้าไปาลดโลขึ้นดอยอีกหายใจออกเอฟซีพี่น้องนี่ไง เป็น้องทั้งไทยทั้งล่าฝากให้กำลังใจไม่ค่อยดเด้อเหรอแล,แล,อลแ้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามดเด้อให้มันได้ยอดวิวลายๆจงมีจะมีรายได้ทางยูทูบเลรอจะมีเงินซื้อขนมให้ค่อยกินนะฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สนิทกันน่งพี่อนองมือยกายจ <c ười> ับกล่องเมื่อยแล้วพีลาพีลาหนอกไปก่อนแล้วก็อีกั้ว่ะมาสบายดีบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าเด้อ